สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้สาวออนก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาขอแนวทางองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วก็องค์ปู่พญานาคนะคะ รุ่นห่วงทรัพย์นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ รุ่นห่วงทรัพย์เนาะสาวออนได้บูชามานะคะ เป็นงวดแรกนะคะสาวออนก็จะมาขอพรเนาะ ขอพรองค์ปู่ศรีสุทโธแล้วก็องค์ปู่พญานาครุ่นห่วงทรัพย์นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมเนาะสาวออนก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด
สายพิรุณโปยลังฉลม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
คานำพา
ก่อนจะไปรับชมเลขธูปที่ปู่ให้นะคะ
สายพิรุณโปยลังฉลม
เราก็มาท่องคาถา บูชาองค์ปู่พญานาคราชกันก่อนนะคะ
คานำพาให้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พิภพ ได้สุขทุกแดนดน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ปื้ม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
องค์ราชันทรงชีพลง บาท
กายะวาจะ
อภิวาทแด
จิตตัง อ่หังวันทา
องค์ไอสวรรค์
นาคาธิบดีศรีสุทโธ
เฉลิมเกียรตินอบน้อมอาภิวัน
วิสุทธิเทวาปูเชมิ
ฉลองควันมิ่ง
ทุติยัมปิ
มงคลองค์นา
กายะ วาจะ จิตตังอหังวันทา
สดุ ดีที่กายถวาย
นาคาธิบดีศรีสุทโธ
สีสนโท
วิสุทธิเท
เท
วาปูเชมิ
เวศภพเกษา
ตติยัมปิ
น้ำพระทัยไหล
กายะ วาจะ
หลังดังธารา
จิตตังอหังวันทา
อานา
นาคาธิบดีศรีสุทโธ
คาสำแดงฤทธิ์ช่วยบรรเทา
วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตตัง สาธุองค์ปู่ศรีสุทโธ องค์ปู่พญานาค รุ่นห่วงทรัพย์ วันนี้ลูกช้างแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ
ทรงเมตตาชาวประชาไอรำ
มาขอแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ขอให้องค์ปู่ประทานโชคลาภเลขธูปในวันนี้
พ้นไปไร ทรงเมตตาชาวประชาไอรำ ทั่วทุกคนพ้นไปไร
ออก 3 ตัว ขอให้มาในแนวทางหวยรัฐบาลลาวในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน
เฮาร่วมจิต ศีลธรรมนำใจ เฮา ถือธรรมเก่าหลักธรรมน้อมนำใจ
2564 ด้วยเถิดสาธุ
ทางร่วม
สำหรับ
ศีลธรรมนำใจ
เลขธูปในวันนี้นะคะสาวโอนก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะพี่น้องขอพรจากองค์ปู่นะคะ ขอให้องค์ปู่เมตตา ให้แนวทางโชคลาภในวันนี้เนาะออกหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้อง ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะกับแนวทางเลขธูปที่ปู่ให้ในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้องสำหรับ แนวทางเลขธูปเนาะเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะพี่น้องงวดนี้ก็เลขสวยนะคะ สำหรับงวดที่แล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะเลขธูปแล้วก็เลขสูตรนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะเลขธูปที่ปู่ให้ก็จะเป็น358เนาะพี่น้อง สำหรับงวดที่แล้วนะคะ8มานะคะ5ก็มานะคะ5จะมาในชุด6ตัวเนาะพี่น้องส่วนเลข8ก็จะมาในชุด4ตัวนะคะ เลขธูปปู่มาเป็นตัวเด่นให้เนาะพี่น้องแต่ไม่มาคู่นะคะสำหรับงวดที่แล้วเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับเลขสูตรก็หลุดเนาะพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะคะสาวออนก็ ขอให้พี่ๆ FC เนาะที่เข้ามารับชมนะคะก็ขอให้ปู่ประทานโชคลาภขอให้ เลขธูปเนาะในวันนี้นะคะออก3ตัวตรงๆเลยนะคะให้พี่ๆ FC เนาะได้มีโชคมีลาภกันนะคะ ก็ขอให้ปู่ประทานโชคลาภให้เนาะ เดี๋ยวเรารอชมตัวที่3ไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวธูปหมดเดี๋ยวสาวออนจะสรุปให้อีกทีนะคะกับแนวทางในวันนี้นะคะ
บัดนี้ขอกล่าวเป็นเรื่องราวยิ่งใหญ่ ขอน้อมดวงใจ บูชาไทยนาคาพญานาคแสนงาม
สำหรับเลขธูปนะคะ
สิริจันทา
ธูปดอกนี้นะคะก็
คราชราชา
สาวออนได้บูชานะคะบูชาองค์ปู่พญานาคนะคะรุ่นเหนียวทรัพย์นะคะ
บูชากล่องใส มีขันดอกไม้
ซึ่งทางเพจก็ได้
ยกขึ้น เก
ให้เลขธูปมานะคะให้ธูปมาดอกหนึ่งเนาะ
ศา ลาระเบียบสี
ซึ่งก็เป็นดอกนี้นะคะที่สาวออนได้จุด
น้อง
ขอหวยลาวพัฒนานะคะ
พญาดำแสนให้มาเกือมา
ก็ขอให้เลขธูปที่สาวออนได้บูชามาเนาะ
ก่อ มา มา
บูชามากับองค์ปู่นะคะก็ขอให้
ยัง
เลขธูปในวันนี้เนาะออกผลหวยลาวพัฒนานะคะขอให้ เลขธูปในวันนี้เนาะเป็นโชคเป็นลาภนะคะขอให้ ออก3ตัวตรงๆเลยนะคะขอให้พี่ๆ FC เนาะ
ทั่วแผ่นพื้นกล่าวพื้นกล่าวขาน
ถูกกันเยอะๆนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ
พญานาคแต่นา สถิตยังโลกา
อยากให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาเนาะ
มาหังสาทัง น้อมตั้งสัจจาตั้ง
สาวโอนก็อยากให้มีโชคมีลาภนะคะ อยากให้มาจริงๆอยากให้พี่ๆ
ใน พระสัมมา
FC ทุกท่านเนาะ
สารนังคัจฉา
มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้กันนะคะ ก็ขอให้มา3ตัวตรงๆเนาะพี่น้อง พี่ๆ FC ได้ไปสาวออนก็ดีใจเนาะแต่ถ้าพี่ๆ
กายสี
FC
ดำ
ไม่ได้สาวออนก็
ทองพันเสียนสีทองลาวัน
รู้ สึกไม่ดีเนาะสำหรับแนวทางนะคะที่ให้ไปแล้วไม่เข้าเนาะ
จันทองคา
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้อง
ใน กันหาโคตมา ติจันทลานักขราชบารมี
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ยังอยู่ในธรรมน้อมนำหัต
สำหรับแนวทางเลขธูปในวันีนี้นะคะพี่น้อง
สด จังได้ไขภาที
ก็สวยมากๆเลยนะคะถ้าพี่ๆ
เราเป็นสีมงคล
FC ท่านใดชื่นชอบเนาะ
ขอคำดล
ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ
องค์ ชัยแสนพญานาคทั่วแดน
สำหรับเลขธูปที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะ
ปัด เป่าพ้องภัย ลูกขอน้อมจิต
ก็จะเป็น
แต่ทั้งน้อมใจ อัญชุลี
051 นะคะ
พญานาค
แล้วก็ 150 นะคะ
ดังแสน จันทรา
สำหรับแนวทางหวย
ชา
รัฐบาลลาวนะคะในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 นะจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะสำหรับชุด
อย่าลืม
แนวทางเลขธูปที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะซึ่ง องค์ปู่พญานาครุ่นเหนียวทรัพย์นะคะสาวออนก็ได้บูชามาเป็นงวดแรกเนาะก็ขอให้ปู่ประทานโชคลาภเฮงๆปังๆเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะคะ สำหรับวันนี้สาวออนก็มีแนวทางมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง เสี่ยงโชคตัวไหนก็ขอให้ออกนะคะ ก่อนออกไปสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ